สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ทักทายตอนเย็นนะครับ ปลดหนี้ด้วยมือถือนะครับ พี่โจก็จะมาพูดคุย การปลดหนี้ด้วยมือถือนะครับ หลายๆคน ที่ เป็นหนี้เป็นสินกันอยู่นะครับคนไทย 95% นะครับเป็นหนี้ พี่โชคก็อยากจะมา พูดถึงการที่เราเป็นหนี้นะครับก็ไปเจอสิ่งดีๆก็อยากมาแบ่งปันนะครับพี่โชคก็ ไปรู้จักกับอินดีมนะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายผู้บริโภคนะครับซึ่ง ก็มีการ หลายๆท่านปลดหนี้ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่าอินดีมนะครับ อินดีมโปรเจกต์นะครับซึ่ง อินดีมโปรเจกต์ ประธานบริษัทคือคุณก้องอัครนิติพลพิธีกรเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านท่านเป็นประธานอยู่นะครับวันนี้พี่โชคก็อยากจะมาแบ่งปัน สิ่งดีๆ นะครับ หลายๆท่านอย่างโค้ชผู้นำที่ อยู่ทางภาคอีสานนะครับโค้ชสุพรรณิกาที่แกก็รับมาร่วม10 กว่าล้านแล้วนะครับในระยะเวลาแค่2 ปีนะครับปลดหนี้ด้วย มือถือนะครับทำงานผ่านมือถือนะครับอินดีมออนไลน์เป็นเครือข่ายผู้บริโภคนะครับสามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละ 40,000 บาทนะครับ นิโชคก็มาทักทายพูดคุยกันนะครับก็มาอยู่ที่ เลียบ ด่วนมอเตอร์เวย์จตุโชคมอเตอร์เวย์นะครับ บางปะอินจตุโชคครับโชคก็มาเที่ยวบ้านลุงบ้านสวนบ้านลุงก็มีโอกาสได้ไลฟ์กับพี่ๆน้องๆได้ทักทายพูดคุยกันนะครับโชคก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆว่า งานเครือข่ายนี่มันไม่ใช่ งานที่เราต้อง มันไม่ใช่งานที่เราต้อง เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคือเราต้อง ทุกวันนี้ยุคนี้มันต้องออนไลน์ต้องเครือข่ายเท่านั้นนะครับ เพราะว่างานประจำที่เราทำอยู่ หรือหลายๆอย่างที่เราทำอยู่มัน คือความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนครับโชคก็อยากจะแบ่งปันคืองานอย่างที่เราทำอยู่ไม่รู้ว่าวันไหนเขาจะเลิกจ้างเราอย่างพี่โชคก็ทำงานก่อสร้างอยู่ที่งามวงวานครับพี่โชคก็ได้มาเจอกับอินดีม ก็คือ ด้วยความโชคดีนะครับคนที่เจอ อินดีมเนี่ยโคตรโชคดีนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะทำให้เราสำเร็จและ passive income ได้นะครับ ในหลายคนในหลายท่านก็คงอยากจะกลับบ้านอยากไปใช้ชีวิตอิสระ ไม่อยากเป็นมนุษย์ที่ต้องตื่นเช้ามา ต้องตื่นขึ้นมาไปทำงานทำงานกลับมา ทำงานกลับมาแล้วเช้ามาไปทำงานวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับก็เพื่อจะทำทุกคนทำเพื่อเงินครับเพื่อเงินแล้วก็เพื่อครอบครัวเพื่อพ่อแม่ลูกของเราหรือญาติพี่น้องของเราที่อยู่ทางบ้านครับหลายคนหลายท่านที่เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ท่านก็ เก็บเงินเก็บทอง เพื่อจะ ส่งเสียทางบ้านนะครับมีหลายท่านบางคนก็ บางทีเราทำงานเก็บเงินเก็บทองเราลืมแม้กระทั่งตัวเองนะครับ เราคิด ทำงานเพื่อคนอื่นเพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อครอบครัวเราสู้ พออายุเรามา เยอะมาหน่อยมันก็จะ เราไม่เคยดูแลสุขภาพร่างกายหรืออะไรของเราครับการที่พี่โชคที่ว่านี่ก็คือเป็น บริษัทอินดีมนะครับเป็นเครือข่ายผู้บริโภคซึ่งสินค้าของอินดีมนะครับเป็นเกี่ยวกับ สินค้าอาหารเสริมนะครับซึ่ง เป็น สินค้าอาหารเสริมซึ่งเป็น เดี๋ยวนี้คนตัวก่อนนี้คนไทยจะอายุ 30-40 ปีถึงหันมาดูแลสุขภาพนะครับแต่ สินค้าดูแลสุขภาพของอินดีมนะครับทุกวันนี้นะครับพี่น้องก็เห็นนะครับว่า เด็กพอลูกเราเกิดมาเด็กเกิดมาเนี่ยเพราะงั้นเราก็ให้อาหารเสริมลูกแล้วหาอาหารเสริมให้ลูกเรากินแล้วนะครับอาหารคือ ดูแลแล้ววิตามินซีวิตามินอะไรที่เราสรรหามาให้ลูกเราเพื่อสุขภาพของลูกเราตั้งแต่เยาว์วัยยังเล็กเด็กๆอยู่เลยนะครับ นี่แหละคือมันตอบโจทย์อย่างนี้แหละครับ เรา การที่ทำงานเครือข่ายผู้บริโภคนะครับเราบริโภคสินค้า แล้วเราก็ประชาสัมพันธ์สามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละ 40,000 บาทได้มีที่อินดีมครับ พี่โชคก็ไม่เคยคิดหรอกว่าตัวเองจะได้ที่จะมาได้ทำงานเครือข่ายงานออนไลน์แบบนี้นะครับ เมื่อก่อนตัวเองก็ ไม่เคยนึกถึงตัวเองด้วยซ้ำทำเพื่อคนอื่นนะครับไม่เคยดูแลใส่ใจอะไรสุขภาพตัวเองพอพี่โชคมา รู้จักกับอินดีมแล้วรู้จักกับโค้ชคาร์ผู้นำหลายท่านซึ่งพี่โชค ได้ศึกษาได้มาจากมือถือนี่แหละครับเพราะว่าเมื่อก่อนพี่โชคก็ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ แต่พอมันมาเจอเครื่องมือที่ใช่ อย่างอินดีมมันสุดยอดจริงๆนะครับมันเป็นมากกว่าคำว่าเครือข่ายแล้วตอนนี้นะครับวันนี้ก็วันที่31นะครับก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับกับการแจกหุ้นของอินดีมโฮลดิ้งนะครับ กับอินดีมโฮลดิ้งนะครับซึ่ง เป็นหุ้นจะแถมหุ้น200หุ้นก็จะหมดว่า เขตลงในวันที่31พรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญของป๊อปคอร์นนะครับ ทาง RS ซึ่งทางอินดีมร่วมแถมให้เราแจกให้เราด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญป๊อปคอร์นนี่อยากบอกว่ามัน สุดว้าวๆครับพี่ๆน้องคือเติบโตแน่นอนนะครับ สกุลเงินดิจิตอลเมื่อก่อนพี่โชคก็ไม่เคยรู้จักหรอกครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ยังที่เราเห็นป้าย Bitkub อยู่ตามถนนหนทาง ที่ในกรุงเทพนะครับ เมื่อก่อนมันก็ไม่มีนะครับ Bitkub ซึ่ง เหรียญป๊อปคอร์นนี่ก็จะไปเทรดได้ใน Bitkub ได้นะครับ สามารถซื้อแลกเปลี่ยนได้นะครับมัน คืออะไรอะไรมันเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างครับ การที่เราหลายๆท่านก็ถามผมมาว่า ขอศึกษาดูก่อนครับขอตอบตรงนี้เลยนะครับถามศึกษาดูก่อนท่านศึกษา1 ปีก็เหมือนเดิมนะครับท่านศึกษา1 วันท่านตัดสินใจ ถ้าท่านตัดสินใจท่านจะเข้ามารู้ในระบบของเราเรามีระบบนะครับซึ่งคนภายนอกก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้กับระบบตรงนี้ได้นะครับเราต้องเอาตัวเราเข้ามาอยู่ในระบบเราก็จะรู้ว่าแผนรายจ่ายแผนรายได้มันเป็นแบบไหนครับ อันนี้ก็วันชิวๆวันอาทิตย์นะครับวันพักผ่อนนะครับพี่โชคก็โอ้วันนี้อากาศดีก็ขอบคุณตัวเองที่ ต่อสู้มาด้วยกันนะครับ ก็อยากแบ่งปันนะครับก็คือหัดพูดหัดอะไรก็ฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจแล้วก็ ช่วย กันก้าวผ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับมีอะไรสิ่งดีๆอะไรก็พี่โชคก็มาแบ่งปันให้พี่ๆน้องๆครับ วันนี้เราก็จะทักทายกัน แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับใครสนใจช่องทางยังไงครับวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับกับสำหรับการแจกหุ้น LPF ของ อินดีม Holding นะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆน้องๆครับวันนี้เราก็ โอกาสนะครับพี่ๆน้องโอกาสสุดท้ายเลยแหละผมบอกว่าถ้าเราไม่รับโอกาสเนี่ยเราไม่เปิดโอกาสเนี่ยเราก็จะสูญเสียโอกาสนั้นไปนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆครับวันนี้ก็ทักทายแค่นี้ขอให้พี่น้องพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันตรุษจีนแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับ มนุษย์เงินล้านทุกคนนะครับที่อินดีมนะครับนิโชคก็มาทักทายแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย